กราบสวัสดีทุกท่านครับยินดีต้อนรับสู่ช่อง e d u d Studio นะครับผมวันนี้ลุยกันใน Blue Archive เนื้อเรื่องหลักนะครับผม เรามาอยู่ในบทสุดท้ายละ <laughs> ไม่ใช่เราเรียกว่ามันไม่เรียกว่าบทสุดท้ายเดี๋ยวเรียกว่าอะไรวะ บทอันนี้ไม่ใช่หรอเฮียกันไรล้านนะฮะเล่นไปแล้ว3ตอนนะฮะก็เล่นไปแล้ว3ตอนถูกละ แต่ดันมาเช็ค footage นะฮะไอ้เหี้ย ขออนุญาตนะฮะแม่งหายเฉยเลย บทที่1เฮียกันไรรันดังต้นอ่อนที่รอวันผลิบานสมาชิกเฮียกันเรรันยกเหตุผลของตัวเองมาปฏิเสธในการกลับไปเหมือนแต่ก่อนคุณครูจะช่วยให้เฮียกันเรรันกลับมาเป็นเหมือนเดิมได้หรือไม่ เพราะฉะนั้นครับเพื่อการเสียเวลา เราก็มาเริ่มเลย จะได้ทำบัวไคตอนเดียวจบแบบสรุปสักที โอ้ถ้าทำตอนเดียวจบก็น่าจะยาวอยู่นะบทเริ่มต้น อยู่ไหนอะยายน่าที่ไหนวะ ฮึ เอ๊ะ หัวหน้าอยู่ข้างหลัง หน่อยฉันไม่ปล่อยเลยไปหรอกเว้ย เป็นไงล่ะ สุดยอดเลยหัวหน้าถ้าเป็นอันนี้คงซี่แงแก ไม่อะไปอยู่ทางโน้นแล้ว นางอุตสาห์ผู้ชอบกินปิ้งไก่เปล่า เสียงปืนเสียงรองเท้าอันเป็นเอกลักษณ์ เอาล่ะหยุดความโหดเหี้ยมไว้แค่ตรงนั้นก่อนเจ้าปีศาจ นางงูสะคณะไก่เกลี่ยข้อพิพาทเฮียกะเรียวรัน โหดเหี้ยมเหรอพวกเราไปทำอะไรไว้วะเนี่ย ทายทำอะไรไว้อะเหรอเมื่อกี้ยังเห็นเที่ยวเดินไปตามถนนแล้วหาเรื่องผู้คนในย่านค้าอยู่เลยนี่ หาเรื่องอะกล่าวหาแบบนี้มันเสียมารยาทนะพวกเราก็แค่ตั้งอกตั้งใจเคลื่อนไหวตามการแผนการที่ยิ่งใหญ่ของหัวหน้าเท่านั้นเองอะ หัวหน้าไปอธิบายแผนการที่ยิ่งใหญ่นั่นสิ พอฟังแล้วคงน่าจะมือทาบอกเลยบอกให้ อืม ฮึบ้ามันก็ไม่ได้ยิ่งใหญ่อะไรขนาดนั้นหรอก ก็แค่เริ่มแผนการสร้างความวุ่นวายตามอำเภอใจก่อนที่มีงานเทศกาลสัปดาห์หน้าก็เท่านั้นเอง แต่ว่าทุกคนไม่เห็นด้วยฉันจะหยุดแผนการเดี๋ยวนี้เลย แผนการที่สมบูรณ์แบบของหัวหน้านะ พวกเราไม่ขัดขวางแน่นอน มันดูฟังยิ่งใหญ่ขนาดนั้นเลยใช่ไหมกะแล้วเชียว ไม่ได้กลับไปนานแต่พอกลับมาเจอก็เหมือนเดิมเลยสินะพวกเธอน่ะ ขอโทษนะถึงจะบอกว่าบังเอิญเจอก็เถอะถ้าถูกสายตาคู่นี้จับได้แล้วนะ ทำไมผิวมันซีดจังอ่ะนางงูสะเอ้ยนางงูสะผิวซีดมากอ่ะ โอ้ซีดพอๆกับ ใครวะแป๊บหนึ่งนะชิโรโกะอ่ะชิโรโกะเทเลอร์อ่ะโอ้ซีดอันนั้นซีดกว่าอีก อย่างกับผีเลยเฮีย ฉันไม่ยอมให้สร้างความวุ่นวายไปมากกว่านี้หรอก เดี๋ยวก่อน แล้วเธอเป็นใคร และเธอเป็นใคร อยู่ๆมาโผล่รบกวนพวกฉันแบบนี้มันไม่จะห้ามนานา เฮ้ย หัวหน้าเสื้อฮาโรอีสีครามเลยเฮ้ยใช่เสื้อเฮียไก่เลลานไม่ผิด ว่าไงนะ แต่ถ้าเฮียไก่เลลานมาก็แปลว่าพวกนั้นนะดิ พวกเด็กฮิยาโคที่ ไม่อะ ยังไม่พูดจบประโยคเลยไม่ใช่อย่างที่พวกเธอคิดหรอก นี่ก็แค่ ชุดคอสเพลย์ ไอ้เฮียมึงก็คอสเพลย์เนาะ ใช่ในเมื่อเอาสิ่งนั้นมาคืนแล้ว ฉันก็ นี่ไง แคปให้ทัน ทันไหมทันไหมไม่รู้เหมือนกัน ไม่ใช่เฮียไก่เลยละอีกต่อไป ไม่รู้ทันไหมมันเครื่องมันช้าโอเคไอ้เฮียไม่ทันอีกไปแคปในคลิปแม่งเลย เอ๊ะทำไมวะ เดี๋ยวเริ่มมันน่าจะบอก เสียงปืนดังขึ้นหนึ่งนัด ตัดมาที่เราบ่ายวันหนึ่งขณะที่คุณครูกำลังทำงานของชาลีตามปกติ เสียงโทรศัพท์ดังขึ้น ฮัลโหลนักเรียน ฮ่าสวัสดีค่ะคุณครูไม่ได้คุยกันนานเลยนะนิยะชมรมหยินหยาง วันดีๆแบบนี้คุณครูทำอะไรอยู่เหรอ ก็เคลียร์เอกสารอยู่นะ เอกสารส่วนใหญ่ที่จัดอยู่ในตอนนี้เป็นเอกสารเกี่ยวกับเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นในอดีตอย่างเช่นรายงานพวกความเสียหายในเขตปกครองตนเองของแต่ละโรงเรียนนะและกับรายงานแนวทางการบริหารงบประมาณ ว่าแล้วเชียวจัดการเริ่มเมื่อตอนนั้นอยู่สินะมีเรื่องที่ทางฮิยาโคส่งไปด้วยใช่ไหม ทางเราเองก็มีเรื่องเกิดขึ้นมากมายนี่เลยค่ะ ตั้งแต่เหตุการณ์ฟ้าแดง มันก็จริงแบบว่านิยะมีอะไรเหรอ จริงสิจะว่าไปฉันว่าตอนนี้เป็นเวลาที่ดีเลยล่ะค่ะคุณครูเองก็ถูกงานถาโถมและเหมือนต้องเหน็ดเหนื่อยจนไม่มีเวลาพักเลยด้วยนะงานเด็กสาวอย่างฉันเนี่ยจะสามารถทำอะไรเพื่อคุณครูเพื่อทุ่มเทก็ให้กับงานที่ไม่ลืมหูลืมตาบ้างล่ะคะ ฉันคิดว่าน่าจะช่วยทำอะไรแบบนั้นได้อยู่นะก็เลยได้คำตอบว่า ว่าอะไรเหรอลูก โอ้โหถ้าคุณครูไม่ติดอะไรไว้โอกาสนี้มาช่วยที่เคียโคได้ไหมอ่ะอีกไม่นานจะ มีงานเทศกาลในฮิคิยาโคอ่ะเพราะนอกจากการทำงานแล้วการได้หายใจหายคอก็น่าจะเป็นเรื่องที่สำคัญเหมือนกันอ่ะฉันเลยคิดว่าชวนคุณครูมาเที่ยวพักผ่อนหย่อนใจดีไหมนะ หรือว่าเป็นนี่เป็นรายงาน ถือว่าเป็นรายงานสถานการณ์ปัจจุบันของสหพันธ์ฮิคิยาโคด้วยแล้วก็มีเรื่องส่วนตัวที่จะขอร้องด้วยนะ ทำไมอ่ะ จริงสิถ้ามาแล้วจะได้รูปหัวของน้องแมวชิเซที่น่ารักของชมรมหญิงหยางได้ด้วยนะคะ แมว <laughs> ใช่แล้ว ถ้างั้นฉันจะรอคุณครูอยู่ที่นี่นะคะ จุดจุดจุด เล่นอะไรกันเนี่ย ให้ไปเฮเฮียโคเหรอ แล้วเราก็นึกอะไรขึ้นมาได้กับคำพูดของคนคนหนึ่ง จดหมายอยู่หนึ่งฉบับคนที่กัดตาลปัตรด้วยฤทธิ์ของสีสันน่ะไม่ว่าวิธีไหนในโลกนี้ ที่จะทำให้กลับมาเป็นดังเดิมได้หรอกนะ มันเป็นกฎของโลกไม่ต่างอะไรกับเราที่ไม่สามารถฟื้นคืนชีพได้ มันเป็นเวลา แต่ว่าหากต้องการใครสักคนแล้วก็ตามหาฉันให้เจอสิคุณครู ไปแล้วอาจจะได้เบาะแสของคูซูโนฮะก็ได้นะ ใครจะไปรู้ แม่งนิทานหลอกเด็กหรือเปล่าประเด็นอะเรื่องคุซูโนฮะ ไม่น่าใช่หรอกเพราะว่าถ้ามีจดหมายมาถึงเราแล้วลงชื่อด้วยคุซูโนฮะน่ะก็น่าจะ อยู่หรอก การพบกันแบบไม่คาดคิดก็ยงมาทา เสียงรองเท้า นี่มันคมกระดาษเหรอ นะถนนในเขตปกครองตัวเองของสหพันธ์เคียขี้ยาโค คุณครูกำลังเดินไปตามถนนย่านการค้าและชมโคมที่แขวนประดับอยู่เต็มถนน ข้าเห็นเต็มสองตาเลยเจ้าค่ะ เอ๋ หันไปดู เราเอาปืนมาด้วยยังไงก็ต้องถือปืนเพราะว่าที่นี่คือที่วอทอสแต่ปืนไรเฟิลซุ่มยิงที่ผมเคยใช้ประจำไม่อยู่แล้ว ผมเก็บไว้แล้ว เก็บอยู่ในคลังนั่นแหละ เดี๋ยวสิอยู่ๆมาหาเรื่องผู้บริสุทธิ์ทำไม มีหลักฐานโทษเท่หรอคะว่าฉันไปขโมย กระเป๋าสตางค์ของคนนั้นมาจริงๆอ่ะ ไม่มีออกหลักฐานโทษเท่ที่ว่าแต่ข้ามั่นใจอ่ะ พอเหอะแม่หนูแค่นี้พอละ แค่นี้น่าจะอยู่กับงานเตรียมงานเทศกาลอยู่แล้วขอโทษที่ทำให้ปวดหัวอีกเรื่องน่ะ อะไรมันหายไปก็คงกลับเอากลับมาไม่ได้อีกอะ เห็นไหมล่ะเขาก็รู้นี่มันหายไปถ้าเจ้าตัวไม่เอาเรื่องแล้วเธอจะมาเดือดร้อนด้วยทำไม ปล่อยไปบ้างเถอะไม่ต้องสนไม่ต้องตั้งใจใช้ชีวิตให้มันมากหรอกแบบนี้มันดีทั้งสองฝ่ายนะฮ่าฮ่าฮ่า พิรุส ไม่ต้องโกหกว่าเห็นกับตาและมาหาเรื่องทะเลาะหรอก แต่ข้ายูคาริ ไม่ยอมปล่อยไปแบบนี้ไม่ได้หรอกเจ้าค่ะ ถ้าทำในสิ่งที่ไม่ถูกต้องแล้วให้คนอื่นจะบอกว่าไม่เป็นไรแต่มันก็ใช่ว่าจะไม่เป็นไรจริงๆนี่เจ้าคะอะไรของเธอจะหาเรื่องกันใช่ไหมถ้าพูดด้วยดีๆไม่รู้เรื่องไม่ทนแล้วนะเว้ย ขึ้นลำปืนดังแค่ สงสัยต้องแก้ปัญหาด้วยปัญหารูปด้วยลูกตะกั่วใช่ไหมแล้วแกเป็นใครนั่นน่ะ จะมาขัดขวางพวกเราแล้วก็เดี๋ยวได้เจอช่องโหว่ละ ตบ ว่า นี่ไงกระเป๋าสตางค์ที่ขโมยไปนี่ไงหลักฐาน หลักฐานโทษเท่เลยเจ้าค่ะ เอ้ยเจ้าคนนั้นขโมยไปจริงๆด้วย นี่ไปทำกระเป๋าตังตกได้ยังไง ถ้าเป็นแบบนี้แล้วต้องก็เรียกทุกคนมารวมตัวกันเดี๋ยวนี้เลย เอ ถ้าต้องมาเสียเวลาเถียงไปก็โดยเปล่าประโยชน์พวกฉันยอมใช้กำลังสู้ซะเลยจะดีกว่า จู่ๆก็บุกเข้าใส่จุดบอดแล้วเหรอ <coughs> เอเอ เอเอท่านคือ เฮ้ยมันอันตรายเดี๋ยวครูช่วย อ๋อเจ้าค่ะ ตามหลังครูมาเธอเป็นไรเฟิลซุ่มยิงครูมี AK มาหันเลย ยูคาริคนเดียวเนี่ยนางตีอย่างเงี้ยมันตีอย่างเงี้ยนางอ่ะ นางตีอย่างเงี้ย มันจะบ้าเปล่าไอ้ชาย อีกหน่อยต้องอัพยูคาริ5ดาวแม่ง5ดาวเป็น1ศึกทลายพันธะเคมี
百花繚乱のエリートたる身ども、ゆっかりが参りますわ。このまま快進撃を続けますわよ。
ไม่ต้องเคลียร์ได้อยู่เคลียร์ได้อยู่สบายอยู่ สบายอยู่
このまま快進撃を続けますわよ。
นักเรียนผมมันมี skill EX
身どもの活躍見せて差し上げましょう。よく狙って撃ちます。
ปุ้มแตงหนึ่งใส่พี่สวย
このまま快進撃を続けますわよ。
อย่าแหลกอ้ายอย่าแหลกอ้ายขอ
よく狙って撃ちます。
ปุ้มแตกหนึ่ง
ふっふーん。これは完璧なビクトリーです。V ですの。
แต่เดี๋ยวนะยูคาริมันตีมันโจมตีสั่นสะเทือนไม่เหรอวะแต่แม่งตีทีเดียวแม่งแตกนะ หรือว่าบอสมันเลือดน้อย ก็ไม่รู้สิ <laughs> ดึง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  อย่างน้อยน่าจะ3ตอนก็น่าจะ work อยู่ ก็พบกันแบบคล้ายๆคิด2อยู่คาริพาเที่ยวอ่ะว่าสั้น ที่จริงอะกะว่าจะให้ดูอยู่ว่านั่นนางตียังไงอะไรยังไงแต่มัน นี่ไงประเด็นอะ อยู่ๆ footage ก็หลุดปล่อยให้กูคุยอยู่คนเดียววะโธ่ตายแล้วจบแล้ว การพบกันแบบไม่คาดคิด2เสียงปืน ครูจากชาเล่มาผสมโรงด้วยเหรอเนี่ย ไม่น่าจะทำไม่น่ามาทำอะไรแบบนี้เลย ว่าไงนะแกเองก็ไม่ใช่หรอกที่มาชวนมาป่วนงานเตรียมงานเทศกาลอะหมายความว่าไงฉันเคยพูดแบบนี้ที่ไหนฉันได้ยินแค่คำพูดมาจากคนอื่นด้วยซ้ำไปช่างมันก่อนอื่นถอดกำลังก่อนครูเขา BAK ไอ้เหี้ยหนีก่อนเร็ว ถ้าเขาใส่กระสุนนอกคิวทอนมากูตายหาแน่แล้วพวกนั้นจะได้ไล่เจ้าพวกนั้นไปได้แล้วเจ้าค่ะ โอ้ยคำพูดคำจาเนาะโยคาริลูกเอ้ย เมื่อกี้มันอะไรกันนะอะไรกันน่ะเจ้าคะยอดเยี่ยมสุดๆไปเลย แต่ออกแต่ละคำสั่ง ได้เข้ากับสิ่งที่ข้าคิดจะทำพอดีเลยข้ารู้สึกยินดีเหมือนได้เจอน้องหมาตัวที่เคยเล่นด้วยในอดีตเลยล่ะโอ้โหคำพูดคำจามันดูโบราณโบราณมันดูโบราณโบราณมากเลยนะยูคาริ มันดูโบราณโบราณมากๆไม่ทราบว่าท่านคือเพื่อนเก่าเพื่อนแก่ในตำนานที่เคยจากข้าไปเมื่อนานมาแล้วหรือเปล่าเจ้าคะ ไม่ใช่หรอกครูเป็นอันนี้ อะไม่ใช่หรอกหรอเจ้าคะ เฮ้ยท่าทางน่าจะผิดหวังมากนะดูถ้ามีอะไร ที่สุดยอดอะฉันว่าการเคลื่อนไหวร่างกายของแม่หนูมากกว่านะ ใส่ชุดแบบนี้แถมยังมีความสามารถมากขนาดนี้อีกแม่หนูคงจะเป็นคนของเฮียไก่เรือรันเหรอ เฮียไก่เรือรันเหรอหรือแปลว่า เรื่องนั้นคือหรือว่าไม่ใช่เห็นล่าสุดที่ยินว่ามีคำสั่งสลายตัวหรืออะไรสักอย่างทุกคนเลยหยุดกิจกรรมและไปสำรวมกินกิริยาวาจากันอยู่อะ ไม่เจ้าค่ะ ถ้าบอกอย่างนั้นมันเลิกเข้าใจผิดหรือว่าต้อง บอกว่าข้ากำลังไปตรวจสอบเรื่องนั้นอยู่กันนะ ข้ากำลังเป็นกังวลอยู่เลยถ้าจู่ๆมาเปิดโปงความจริงและโดนจับได้ว่าหนีออกจากบ้านมางั้นข้าควรจะไปหาซ่อน ควรจะไปซ่อนตัวดีกว่าไหม หืม งั้นเหรอดูเหมือนจะมีเหตุผลที่ซับซ้อนอยู่นะฉันไม่รู้รายละเอียดหรอกแต่สิ่งที่มั่นใจอยู่มีอยู่เรื่องหนึ่ง ขอบใจที่ช่วยนะ ทั้งแม่หนูแล้วก็คุณครูด้วยฉันคิดว่ากระเป๋าสตางค์หายไปแล้วจริงๆ แล้วก็กำลังจะถอดใจอยู่แล้วเชียวขอบใจมากเลย ไม่ใช่เรื่องใหญ่อะไรเลยเจ้าค่ะให้ข้าช่วยได้อีกในทุกเมื่อเลยเจ้าค่ะ ยูคาริ ชาวเมืองกล่าวขอบคุณและเดินจากไป ข้าขอกล่าวทักทายอย่างเป็นทางการอีกครั้งเจ้าค่ะ นามของข้าคือคาเด อะ ยูคาริเจ้าค่ะขอบคุณที่มาช่วยเมื่อกี้นะเจ้าค่ะ การช่วยนักเรียนที่อยู่ในตกความลำบากมันก็เป็นงานครูอยู่แล้วมึง ยูคาริไม่เห็นปืนที่ครูถือเหรอพระเจ้าคะเห็นอยู่แล้วเจ้าค่ะ ช่วยเหลือคนที่ตกอยู่ในวิกฤตแต่พูดเหมือนเป็นเรื่องธรรมดาเลย เฮ้อปืน จะว่าไปแล้วเหมือนเคยได้ยินเรื่องแบบนั้นมาจากรุ่นพี่เรนเกะเลยเจ้าค่ะในโลกนี้มีคนที่แกล้งทำเป็นมีมิตรไมตรีจิตแล้วทำท่าทีเข้ามาช่วยแต่ทั้งหมดนี้ก็เป็นบ่วงที่ชั่วร้ายแล้วยังไงแล้วยังมีอันธพาลมาจองหองใส่แต่แรกแล้วผู้ว่ารู้หรือเปล่าฉันเป็นใครแล้วก็ไถเงินไป ตอนนี้ค่ะตกอยู่ในวิกฤตที่สิ้นหวังแบบนั้นแล้วใช่ไหมเจ้าคะ โอ้ยไม่ใช่ครูไม่ใช่คนไหนงั้นหรอกครูเป็นครูจากชาเล่ ไม่เห็นปืนได้ไงเล่าโอ้ อะท่านอาจารย์เองข้าไม่รู้เลยขออภัยด้วยเจ้าค่ะแต่ต้องขอบคุณท่านอาจารย์นะเจ้าค่ะ ที่ทำให้ไม่มีใครต้องได้รับความทุกข์ยากแบบไม่เป็นธรรมอีกโอ้ คำพูดคำจาโยคาริมันต้องค่อยๆอ่านนะคนดูมันอ๋อ my god จะตอบแทนบุญคุณนี้ยังไงดีคิดหนักเลยเจ้าค่ะ โอ้ยยูคาริลูกพูดไม่มันเป็นศัพท์เหมือนชาวบ้านชาวเมืองเขาพูดกันหน่อยเหมือนคนปกติพูดหน่อยได้ไหมลูกแบบ มันเวลาครูอ่านบทเธอมันยากมาก ใช่แล้วตัดสินใจได้แล้วข้าวค่ะ ข้าจะพาท่านอาจารย์เดินชมเคียวขี้ยาโคเองเจ้าค่ะ ย้าย ไม่ครูมีธุระอยู่เอาล่ะท่านอาจารย์ตามมาทางนี้เลยเจ้าค่ะ หลังจากนั้นยูคาริก็เริ่มแนะนำและอธิบายจุดต่างๆให้ เคียวคิยาโคคือเขตปกครองตัวเองที่ก้าวหน้าในเรื่องอุตสาหกรรมการท่องเที่ยว แล้วก็ได้ให้พูดถึงเรื่องการแสดงที่มีชื่อเสียงที่สุด ยูคาริก็ น้องมีเขี้ยวแต่น้องอยู่ในสภาเนี่ยสามัญนี่หว่าลืม ครูจะบอกว่าคุณครูเดินตามยูคาริที่อธิบายเรื่องต่างๆอย่างตื่นเต้นจนมาถึงถนนสายเทศกาลที่ไปมาแล้วก่อนหน้านี้ นี่ไง อ้ายไม่ทัน ตรงโน้น ทหารรับจ้างเอ จ่ายให้แน่นๆ จะได้ไม่ล้มตรงโน้นโอเค แล้วอุปกรณ์ที่กองไว้ตรงนี้ให้ย้ายไปไหนครับ ต้องรีบเคลียร์สถานที่แล้วนะ ถ้าไม่ทำไม checklist ของนักแสดงในงานเทศกาลมันยาวเป็นหางว่าวอย่างนี้เนี่ย ทางโน้นอย่ายืนเหม่อสิรีบๆทำงานเร็ว เอานี่กินให้อิ่มท้องแล้วก็ทำงานต่อ ทุกคนน่าจะยุ่งอะดูทรงเจ้าค่ะน่าว่าเพราะเราจะเปิดงานเทศกาลกันแล้วน่ะเจ้าค่ะ แต่ครูว่าครั้งนี้มันดูต่างจากงานเทศกาลทั่วๆไปของเฮียโคเลย รู้ได้เลยเหรอเจ้าคะท่านอาจารย์ตาถึงมากเลยอะ งานเทศกาลครั้งนี้งานเทศกาลโคมไฟเฮียโคถูกนำมาจัดอีกครั้งแต่ที่เคยถูกยกเลิกไปเมื่อ20 ปีก่อนมันเลยดูพิเศษกว่างานอื่นยังไงล่ะเจ้าคะ แม้ว่านี่จะเป็นเรื่องเล่าในตำนานก็เถอะเจ้าค่ะในอดีตอันแสนยาวนานเฮียโคถูกสถาปนาขึ้นเป็นสหพันธ์ครั้งอีกครั้งหลังยุคแห่งความขัดแย้งอ๋อ ที่วอทอฟเฟเดเรชั่นทำไปแล้วนะฮะไปดูได้ แต่ต่อให้การต่อสู้สิ้นสุดลงแล้วบาดแผลก็ไม่ได้จางหายไปอย่างง่ายๆล่ะเจ้าค่ะเพราะเหตุนี้ผู้นำของเฮียโคในตอนนี้เลยเสนอเทศกาลโคมไฟเฮียโคขึ้นมา เพื่อใส่ความเจ็บปวดและบาดแผลที่ชอกช้ำจากอดีตลงในโคมและอดีตดันต่ออนาคตอันสดใสเท่าที่ข้ารู้มามันก็แค่เทศกาลที่ทำให้ทุกคนรวมใจเป็นหนึ่งอ่ะเจ้าค่ะ มันยกเลิกไป20 ปีเนี่ยนะทำไม เรื่องนั้นอ่ะตอนนั้นข้ายังไม่เกิดข้ายังเลยไม่รู้สาเหตุนั้นเจ้าค่ะ อ่าฮะเรื่องแบบนั้นมันสำคัญด้วยเหรอครับ เจ้าคะ พวกเธอคือฝ่ายสนับสนุนเทศกาลใช่ไหมหรือว่าเป็นนักท่องเที่ยวที่มา เดินทาง มาถึงกันก่อนล่วงหน้าใช่ไหม แต่ถ้าเป็นอะไรที่ไม่สำคัญการจัดงานเทศกาลเป็นภาพที่น่าดูเลยว่ามา ก็ใช่อะ ผมไม่รู้หรอกครับว่างานเทศกาลนี้ถูกยกเลิกไปแล้วเพราะอะไรแต่มันก็เป็นเรื่องที่น่าดีๆมากเลยนะที่ได้พาเทศกาลนี้กลับมาอีกครั้งนะ ก็ใช่ก็ฮิโยโคเป็นโรงเรียนแห่งงานเทศกาลนี่เนอะ พอเป็นเทศกาลที่จัดอีกครั้งหลังจากเรื่องในวันนั้นทุกคนเลยมารวมพลังกันแบบนี้ไง วันนั้นเหรอ ตอนนี้งานยุ่งเสียจนไม่อยากไปขอความช่วยเหลือจากคนอื่นเพิ่มเลยล่ะฮ่า โดยเฉพาะหัวหน้าชมรมเทศกาลที่ทุ่มเทอย่างมากเพื่อเปิดเทศกาลที่เคยถูกยกเลิกไป ต้องบอกว่าเธอใช้พลังสุดแรงเกิดเลยล่ะ หัวหน้าชมรมเทศกาล ชิซุโกะสินะ ได้ยินมาว่าเทศกาลนี้จะมีการเทศกาลจะมีนะการแสดงจากมิโกะชื่อดังด้วยนี่นะ อ้อคนวงในนี่สิครับเนี่ย ตอนนี้ผู้คนกำลังพูดถึงกันแซดเลยครับว่าจะเป็นไฮไลท์ของเทศกาลโคมไฟเฮียเฮียโค ข้าเองรู้ว่านี่เป็นเทศกาลที่ทุกคนต่างทุ่มเทและลงมือแรงทำกัน แต่สำหรับข้าแล้วสิ่งที่สำคัญกว่างานเทศกาลนี้ก็คือเฮียกาเรรัน คุณหนูพอได้ยินชื่อเรื่องคำสั่งสลายตัวก็รีบวิ่งออกมาจากบ้านเลย มาอยู่ในที่แบบนี้เนี่ยอีกสินะเจ้าคะ เฮ้ย อะไร หืม ปืน ตามมาถึงนี่เลยแบบนี้ก็ช่วยไม่ได้แล้วเจ้าค่ะ ท่านอาจารย์จากชาเล่ขอบคุณที่ช่วยข้าในวันนี้นะคะ เรื่องที่ท่านอาจารย์ช่วยข้าไว้ข้าจะจดจำไปช่วยชีวิตไม่มีวันลืม โอ้ครั้งนี้ข้าไม่ปล่อยคุณหนูไปแน่ ข้าไม่มีเวลาเหลือให้พูดต่อแล้วเจ้าค่ะน่าเสียดายที่สุดเลยข้าต้องขอตัวแล้วก่อนนะเจ้าค่ะข้าไปละ คุณหนูรอได้สิเจ้าค่ะคุณหนู คุณหนูแห่งคิยาโคนี่เอง มาไวไปไวอย่างกับสายลมเลยเว้ยณชมรมหยินหยาง